โอ้ หนาว ตกแรงเกินลมก็แรงฝนก็แรง ตรงซากุระท่วมแล้วเพราะว่าซากุระขุดบ่อไว้ ฝนสาด ฝนสาดแรงด้วยแป๊บเดียวท่วม ร่องน้ำ ระบายไม่ทัน โอ้หนาว เดินตากฝนหาแมวแมวหายแมวกลัวฝนไม่รู้วิ่งไปหลบตรงไหนหมด ฟังเสียง เสียงดันสนั่นหวั่นไหว บ้านนู้นกิ่งไม้หักลงมาใส่หลังคา บ้านเนี้ยมันก็พังแล้วแหละที่นอนก็ไม่มีแล้วเพราะว่ากระดานมันหัก กระดานที่นอนนะหักแล้วนะคะเพราะว่าเสามันผุปลวกมันกิน มันก็ สิบปีแล้วเนาะมันก็ไม่มีอะไรคงสภาพเดิมแล้วแหละ ผลไม้ก็ไล่ไม่ออก ฝนก็ตก ทำยังไงดีไลฟ์ก็เงียบเงียบไม่ไม่มีคนดูเลย ไลฟ์อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ชนะแข่งกับเสียงรถ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไฟรั่วด้วยนะวันนี้เจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าไฟรั่ว ให้ตัดสายไฟออก ยังติดต่อเจ้าของบ้านไม่ได้ บอกว่าที่ค่าไฟแพงอะไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่า ไฟรั่วค่ะ มาแต่ละทีนะลม หนาว โอ้ โอ้ยดูแรงลม ลมแรงมากนะแต่มองไม่เห็นเฉยๆ สงสารเน่ คนไม่มีที่นอน ทั้งค่ายอพยพ ทั้งโอ้ ช้างไม่มีที่นอนแล้วนะคะ ถ้าตกประมาณนี้ เปียกหมดอะลมมันแรงเกิน จากที่ เรือนนอนเนี้ยไม่เคยเปียกวันนี้เปียกหมดนะคะ เรือนนอนช้าง ไม่เหลือ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สามสาวซากุระ วงศาป้าแก้วนะคะ ป้าแก้วก็ น่าจะมีต้นไผ่ช่วยอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่โล่งๆเลยแหละเปียก เปียกหมด ตอนนี้สาวแก้วก็ ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เบิร์นทรงแล้วก็น่าจะ เป็นอาการของลำไส้ที่เขาเคยเป็นนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะคะ ฝากโฆษณาด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องน้อยๆด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ